สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ทีมงานบุญพารวยเช่นเคยค่ะท่านผู้ชมค่ะ วันนี้คนรอทั้งประเทศมาแล้วนะคะ ก็คือเลขวิ่ง สิบห้า ล้านเนาะค่ะ วิ่งล่างตัวเดียวเนาะค่ะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งทางทีมงานนำแน่เด้อค่ะ คุณพ่อแม่ตั้งหน้าตั้งตากันรอเยอะมากๆนะคะอ่าคอมเมนต์เขามาถามหลายเนาะค่ะ มาไปเนาะเลขวิ่งกันสิบห้าล้านเท่านะลูกใจบุญว่าสั่นถ้าได้ลูกก็ฟ้าวเอามาลงให้อีแม่เบิ่งแม่เป็นหยังลูกว่าสั่นวันนี้มาแล้วค่ะ ได้ได้ดูกันแน่นอนเดี๋ยวเอางวดเก่าให้เบิ่งก่อนนะคะ เอางวดเก่าให้ดูก่อนนะคะ ที่เขาวิ่งสิบห้าล้านนะคะ คือใส่เนาะ อดใจรอนะคะพ่อแม่ถ้าเห็นเลขวิ่งของเมื่อนี้แล้วไปหยิบหา ลอตเตอรี่ได้เลยนะคะสำหรับล่างนะคะสำหรับล่างอย่างเดียว ก่อนอื่นก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟังก็อย่าลืมคือเก่าค่ะกดติดตามมันล่ะก็อย่าขามโฆษณาให้ทางช่องนำเนาะคุณพ่อคุณแม่ เอ้า หายไปใส่ระบาด ไม่เห็น วิ่งล่างอย่างเดียวสิบห้าล้านบาทพร้อมจับคู่ให้ด้วยนะคะพร้อมจับคู่ให้ด้วยนะคะ นี่อันนี้คือ ดี เอ็น เอ เก่าของงวดเมื่อกี้เนาะค่ะเลขวิ่งสิบห้าล้านประจำงวดหนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดแล้วพร้อมจับคู่ให้พร้อมนะคะเพิ่นจับคู่มาให้พร้อมเลยแต่ว่าเราบ่ต้องไปสนใจที่จับคู่จับ จับตาที่ เลขวิ่งอย่างเดียวนะคะในส่วนผู้ใดที่ชอบสายวิ่งสายเมื่อยสายแลนนะคะบางเทื่อกับเขาจับคู่ค่ะคุณบอกคุณแม่อันนี้เราจะเน้นไปที่เลขวิ่งอย่างเดียวนะคะสำหรับล่างนะคะนั่นแหละ ถามว่างวดนี้วิ่ง วิ่งก็สวยอยู่นะที่เขาให้มานะสวยอยู่นะส่วนจับคู่ด้วยนะจับคู่เดี๋ยวขอดู อ่าอดใจรอแป๊บเดียวค่ะ ให้มาแล้วโอ้ยหนูก็ตั้งตาตั้งหน้ารอคือกันค่ะ คุณบอกคุณแม่ หาสมุดปากกาก่อน เป็นไปได้ไหมเป็นไปได้ไหมงวดนี้จะเข้าหรือจะหลุดเราไม่รู้นะคะ ลองเบิงเด้อโปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชมรับฟังนะคะเช่นเคยนั่นแหละค่ะ ขอเขียนใส่สมุดปากกาก่อนเด้อ วิ่งไปเลยเด้อเมื่อวันนี้เพิ่นวิ่งสิบห้าล้าน เลขวิ่งสิบห้าล้านเมื่อกี้ห่วยวิ่งล่างมันก็ได้สามสิบสี่สิบล้านหมดแล้วเนาะมัน หนูบ่รู้ว่าเลขวิ่งก็เจ้าขายกันแบบใดแต่ว่าทางบ้านเฮาแถวบ้านเฮาเพิ่นบ่ขายเด้ค่ะบ้านแถวบ้านหนูเนี่ยบ่มีเลขวิ่งไปหาซื้อแบบใดเนาะเพิ่นก็วิ่งได้หลายแท้ เขาเพิ่นกับข่าวว่าพายุกำลังมาอีกแล้วค่ะท่านผู้ชมพุ่นน่ะจะฮอดวันที่ยี่สิบสองพุ่นน่ะ เนี่ยเริ่มครึ้มมาอีกแล้วนี่เป็นคือฝนสิตกนี่ล่ะเนาะ ประจำงวดสิบหกมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะ เลขวิ่งล่างอย่างเดียว ขอเขียนแป๊บหนึ่งค่ะท่านผู้ชม นั่งอยู่หน้าบ้านนี่คือเก่าค่ะเสียงรถวุ่นวันวุ่นวันนี่คือเก่า วิ่งวิ่งเขียนวิ่งตัวยังไงนะแม่เนาะ อย่าลืมเด้อเป็นล่างอย่างเดียวเด้อค่ะเลขวิ่ง เป็นล่างอย่างเดียวนะคะที่เพิ่นให้มานี่คือฟันล่างอ่า ฟันล่างอย่างเดียวไม่ต้องขึ้นบนนะคะ เขาก็บ่ต้องปักหลักที่จับคู่คือเก่าค่ะบางเทื่อจับคู่กับเขาบ่อยคือกันอยู่ ก็คือตามที่บอกหั่นล่ะสายวิ่งสายเมื่อยสายแล่นเพิ่นเพิ่นก็อาจจะวิ่งตัวเดียวจบโลดจังซี่น่ะเนาะ อืมเพิ่นจับคู่มาให้แบบนี้บ่รู้ว่าจะออกบ่เด้อ เอาพร้อมไปค่ะคุณพ่อคุณแม่พร้อมจดหรือยังคะ เฮ้ยเหมือนเมื่อกี้นี่ สุดยอดมื้อนี้คุยคุยกันเพิ่งเสร็จจ้ามื้อนึงนี่คุยโทรศัพท์กันเพิ่งเสร็จเนาะ โทรมาแบบด่วนๆใจบุญกันโอ๊ย ต้องฟ้าวแล้วกูต้องฟ้าวแล้วเอามาให้คุณพ่อคุณแม่ทางช่องเบิ่งไวๆว่าซั่นเนาะ เดี๋ยวขอขอไลฟ์เพจด้วยนะเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวจะไปขอไลฟ์เพจเพราะว่าตอนนี้เพจถูกปิดกั้นนะคะเลยจะเลยเลยจะทำเป็นไลฟ์สดอย่างเดียวนะคะ จะไลฟ์สดอย่างเดียวเด้อที่นี่เด้อ เดี๋ยวอดใจรอแป๊บเดียวค่ะคุณพ่อคุณแม่ ให้เบิ่งน้ำกันไปเลยเนาะ ตอนนี้ก็จะเที่ยงแล้วคุณพ่อคุณแม่ อ่าสำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่เฮ็ดงานพักเที่ยงหลังจากที่ใจบุญจะลงคลิปแล้ว พอดีล่ะคุณพ่อคุณแม่ก็ได้เห็นพอดีเนาะนั่นล่ะ ไม่เปิดแฟลชนะคะแต่เราจะเล่นฟิลเตอร์นะคะ เอาเตรียมสมุดปากกาแคปหน้าจอไปพร้อมๆกันค่ะคุณพ่อคุณแม่จ๋า บ่ต้องรีรอมันเสียเวลาเนาะแม่เนาะ มันเสียเวลา บ่ต้องเอาดอก แบบนี้แหละ ในส่วนคิมผู้ใดสามารถก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ อ่ะเตรียมสมุดปากกาแคปหน้าจอและสวัสดีทางเพจนะคะวันนี้มาแล้วค่ะเลขวิ่งสิบห้าล้านเนาะค่ะตัวเดียววิ่งล่างอย่างเดียวเด้อค่ะคุณพ่อคุณแม่จ๋าเอามาทางเพจมันเห็นขาหนูอ่ะสำหรับทาง YouTube ก็เตรียมปากกาจดค่ะคลิปนี้ช็อตเด็ดแน่นอนนะคะคุณพ่อคุณแม่เอาเตรียมสมุดปากกาค่ะเลขวิ่งสิบห้าล้านบาทวิ่งล่างอย่างเดียวประจำงวดสิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดให้มาแล้วค่ะวิ่งสี่ล่างสิบห้าล้านบาทสดจับคู่นะคะมีสี่สอง สี่เก้านะคะเอาแคปค่ะเดี๋ยวให้ทางทาง YouTube แคปก่อนนะคะคุณพ่อคุณแม่แคปค่ะแคปจอเด้อแคปเจอร์แคปเจอร์ค่ะอันนี้เลขวิ่งสิบห้าล้านเห็นแล้วฟ้าไปหยิบลอตเตอรี่เลยแล้วคุณพ่อคุณแม่หนูคิดว่าบ่ตรงกับเลขอันค่ะของเพิ่นนี่ส่วนมากจะไม่ตรงกับเลขอันนะคะเอาผู้ใดซื้อเลขวิ่งได้ก็ ไปหาเบิงเด้อตัวสัดส่วนทางของของหนูน่ะไม่มีไม่มีขายหนูไม่รู้ว่าจะไปซื้อแบบไหนเนาะค่ะคุณพ่อคุณแม่ซื้อแบบใดคอมเมนต์มาให้ใจบุญดูหน่อยนะ อ่ะทาง YouTube นับหนึ่งถึงสามนะคะหนึ่งสองสามแคปค่ะชอบจัดขัดผ่านย้ำเสมอว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นบ่มีผู้ใดรู้จริงนะคะงวดที่แล้วเป็นกับฟันเก่าล่างเม็ดเดียวค่ะงวดนี้ฟันสี่ล่างเม็ดเดียวอัดไปแล้วสิบห้าล้านบาทเนาะค่ะเพิ่นสิวิ่งงวดละสิบห้าล้านสิบห้าล้านพ่อค่ะเพิ่นจะบ่วิ่งยี่สิบล้านสามสิบล้านคือจังอ่าเสียไงเนาะค่ะอันนี้มันเป็นของเพิ่นเลขวิ่งสิบห้าล้านบาทเอาไปเลยค่ะอ่าทางเพจแคปค่ะ ทางเพจแคปนะคะเลขวิ่งสิบห้าล้านใส่กล้องหน้าค่ะแต่ว่าทาง YouTube เดี๋ยวเจบุญจะอวยกล้องให้อยู่นะคะอันนี้ไลฟ์สดทาง ค่ะคุณบอกคุณแม่มันกลับหัวแมนค่ะเพราะว่าหนูใส่กล้องหน้านะคะหนูใช้กล้องหน้าอ่ะแคปเด้อค่ะแคป เอาทาง YouTube เอาอีกค่ะชอบนี่ละโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเนาะค่ะแอดเอามานำเสนอเป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะถูกผิดบ่ว่ากะกันหรือว่าพูดผิดประการใดก็ขอโทษขออภัยคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี เนาะค่ะบางเทื่อเฮาอาจจะพูดบ่ไพเราะ หรือว่าจังใดบางครั้ง ก็บ่ถูกอกถูกใจคุณพ่อคุณแม่ อ่าสะเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่ามันก็หลายคนหลายคอมเมนต์หลายเว้าเนาะคุณพ่อคุณแม่บ่เป็นหยังเฮาขอให้แต่เลขถูกพอจบพอ เท่านั้นนะคะอีพ่ออีแม่จ๋าเอาแคปค่ะทางเพจก็ทันนะคะทาง YouTube ก็ทันนะคะ นับหนึ่งถึงสามเจบุญขอเอาลงเลยค่ะมาแบบไวๆไปกันเลยนะคะหนึ่งสองสามนะคะเอา ที่นี่นะคะ ต่อไปก็จะเป็นอ่าเลขมีที่มาแปดหางแตกค่ะมาแล้วนะคะ ให้มาแล้วเดี๋ยวเจ๊บุญจะนำเสนอเดี๋ยวขอลงคลิปนี้แป๊บหนึ่งนะคะอ่ะเวลากับพ่อสมควรแล้วคุณพ่อคุณแม่เจ๊บุญขออวยพร อ่าให้คุณพ่อคุณแม่ถูกหวยรวยเบอร์ประจำงวด สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ มีแต่คำว่าเฮงๆปังๆนะคะ ความเจ็บจะได้ความไข่จะมีสุขภาพแข็งแรงกันทุกคน งวดนี้ขอให้คุณพ่อคุณแม่ ถูกเลขวิ่งล่างสิบห้าล้านกับเพิ่นหรือว่าไปจับลอตเตอรี่ที่เพิ่นจับคู่มาให้นี่ซื้อก็ขอให้ถูกนะคะ ขอให้คุณพ่อคุณแม่ ผู้ใดที่บ่เคยถือเลขก็ขอให้ได้เงินหมื่นนำเพิ่นเด้อหรือว่าได้เงินพันก็ยังดีเนาะอีพ่ออีแม่เนาะอาจเจอกันใหม่ที่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ